โอ้ สวัสดีครับ มาเด้อพี่น้อง กินจุ
ซุมชนคนกินดิบ มาแต่งทรงผมก่อนเนาะ
เดี๋ยวจะบอก
ไว้ใช่ม่วงไหม
ฮะ
ม่วงไหม
เอาไปนอก เอาแม่ ไปกินแม่
มาแต่ไส มาแต่นอก
สกลนคร
มาแต่เมืองนอก
มาแต่ต่างจังหวัด
มาแล้ว มาแล้ว โอ้ สุดยอดเลย
เขาให้กูมา เอาไปกินแม่ กูอยู่ผู้เดียว กูบ่ได้กินดอก
ไม่เอา
นี่น้ำจิ้ม นี่สิเข้มมา
มันบ่ได้ยากแค่นี้ กินมันแซ่บ
เข้มเนาะ
เอาวีไว้ไหน
บ่ขมปานใด
เออ พี่น้องว่า
เอา ตามเลย มันจะบ่ได้
หมดแล้ว
มา ครับ ครับ
สุดยอด เด้อพี่น้องเด้อ
สุดยอดผักสลัด
กินคนไกลบ้าน
เนี่ย คนผู้หล่อๆ นี่นะ
ตับหวาน
นึกซื้อมาว่ะ
หึ เนี่ย
มาละ
ขาดมาละ
เอาพริกมากินเขาเบิ่งสิ
เอาลองพริก
มา
ย่านมาเฮ็ดเผ็ดนะ จะว่าซื้อมาถุงเดียว มันอันตรายอะไรกินเผ็ด
อ่ะ มีเนื้อเสือไปแล้ว เนื้อเสือ
ชอบออกจากกันหมดแล้ว
มาเด้อ มาเด้อ
แห้งขึ้นจังหน่อย
มาเด้อเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า
น้องเหรอ
นี่ มาเล่นไม้เนาะ นะครับผม แล้วก็
ดื่มมาละเนาะ
อู้ เผ็ดเนาะ เหรอ
เหลือ เป็นไรอย่างตอนนี้
โอ้ แซ่บคัก
ทำหนึ่งเขาสองหนึ่งสองเตือน หนึ่งเนื้อน้อยหนึ่งไร้กินบัวแดง
แม่นบ่ ว่า
แต่ของหนึ่งคนเดียวเต็มที่เลยเต็ม
หนึ่งไร้กินบัวแดง
ใกล้หนึ่งไร่เหือนะ เสียเวลาเปิดแก๊สตัวเนี้ย มีน้ำเท่าขึ้นมาแล้ว
อื้อหือ
กินกินข้าวเบิ่งเลยติ
เสียงเหลือง
ส่องเป่าอ่ะส่องดีมา
โอ้ย
ไม่อยากออกไม่อยากออกว่า
โมเดลมาเลยพี่น้องขอโทษเด้อไปผมกินดิบครับ
คือเอา คนไก่เมีย อืม
ขาดน้ำ หมักมะระเนาะ
บ่ขาว
ตับกูมักแบบลวกเลยตับมันติดมารีบไปของกูบอกว่าอะไรนะ
หืม
ตับว่าพูดถึงว่าลวกมา
นี่เราลวกอยู่
บ่ลวกแล้วไปมัน สถานการณ์มันยังก็ หมูกินได้เขาก็กินไม่ได้นะเมื่อเนี่ย
กิน
ไปตามสถานการณ์เนาะ
โอ้ยยำกรุบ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 
ที่ว่าหมูผ้าเป็น
อืม
หมูผ้าเขานอนเด้อ
รู้เลย
จุดอมเด้อพี่น้องเอ้ย
มันกูบ่นอนเมื่อถึงเขาว่าเขากูบ่ได้มีพัดลมหอมที่มันไปปิดหา
แม่นบ่
เป็นมันมานะ กูเมาคือกัน กูจักเพื่อน ตื่นมา10 โมงกลับมาอาบน้ำหานาฬิกาไปเอากลับมานาฬิกาถึงยังนอนอยู่ ที่เรียกว่าเอ้า มันแจ้งมาตื่นขึ้นมาเบิ่ง อ้าวกูขึ้นมานอนนี่มันจบลงอย่างไรเรื่องมันเนาะ กูบอกว่าใครเอากูมานอนนี่เนาะ
อืม
ที่กูนอนอยู่อัน ใต้เนาะใต้เตียง เอาขวดเบียร์ลอย
เอาลงปานนั้นบ่
โม่เชียงกูบ่ต้องซื้อเลยว่าไปช่วยกูมานอนนี่กูจะบ่อยาก นี่แต่กูอาบน้ำก่อนกูเบิดแห้งกูบ่มีแห้งสูเลยนี่กูยังอาบน้ำมัน แต่ไก่ตีนะ ไก่ตีมันเบิดแห้งอาบน้ำมาเขาน้ำมา มันก็ได้อาบน้ำ
แล้วเห็นต้นไม้ก็ยังรอแต่
เลยตอนมาออกมากับ
ว่า
แต่ใครเนี้ยมากคือเหล้าคือเบียร์มันดิ
เฮ็ดทุกผมปันงัวที่อ่างเสียบในต่างหาก
เปิดเบียร์จักไฟจักไฟนอก
มาบ่ได้ชั่วโมงว่ามุนอุ้ยปุ้ยบันยอง
มานั่งก็บางใหญ่ ก็บางใหญ่ลูกพี่บางใหญ่เจ๊จังไง เลิกมามัน ง่าย คือไม่เศร้ามันบ่แม่นแนวดีกว่า
บ่เคยเล่นอยู่เล่นน้องชายห้องนั้นนะ
น้องชายว่า
ดูน้อง
เลิกคนไทยเขาอยู่ ไอ้ยอดเบิ่งคือแก่พอเนาะ
ดูน้องไม่ได้นี่แต่พอเว้นนี้รุ่นพี่
อื้อหือ
แต่ว่าวงการในป่าจะพออยู่หลายคนเนาะครับผม
เมื่อยกันอีกจังหน่อย
เมื่อมือไทยเมื่อได้พี่เด้อไม่อยากจะฟัง
เมื่อยกันอีกจังหน่อยอ่ะ
นี่ก็ยันบ่เฮ็ดแจวเนาะ
ตั้งแต่เขาว่าเขาอยู่ยังไงได้ของเขาจะห้องแล้วสามารถยังไงเขา
อ่าแสดงนิสัยคือบ่เอิ้นเนาะ
ไอ้เด้อ
ฮะ
น้อย
ไหนนี่แม่ แต่สิยาหมู่ข่อย
มันมีดวดเองมันจะบ้านเลย
โอ้ มันนี่จัดหนักแล้วมันนี่
นี่เอาไปบ่เบิด
จัดหนักจัดเต็มมาเนี่ย
เดี๋ยวไปแม่บ่เอิ้นเมีย โอ้ยสินั่งกับมิเตอร์เสีย
จัดหนักจัดเต็มเข้าก็เบิด
อืม
ต่อทิปหนึ่ง
บ่ เอาบ่ ว้าย เสีย
สดร้อน
อื้อหือ
บ่ต้องเย็บผักหอมลงมา
มื้อนี้
เดี๋ยว
เป็นบ่ต้อง
แซ่บแซ่บแซ่บมาเด้อมาเด้อ
อืม
เอา
เนี่ย
มื้อนี้มึงเสือบอก
ผักหอม เย็บผักหอมลงมาเป็น
กูย่างออกจากห้องแต่ห้องไปถึงซอยกูอยู่ ย่างไป
ช่วยไหน
รัชดาซอย3
ต้นอัตราซอยสาม
ย่างไปได้
เอาเบิดเรื่องแก้ว ว้ายมามาสุพรรณ
ว่าใครเรียนกูสิท่วงกูยาวว่ากูย่างกูสิยาวกูไม่ได้กูลองยาว ย่างไปจนถึงไงมัน
มีคนถามเดี๋ยว
บ่ไม่ไปถามไม่เรียนนะพวก คนเห็นที่เราเขาไปจากหนากู
แม่เปิดเมียนะ
ไปแม่ไปเอิ้นนิสัย
ตอนไหน
เอาโง่มาทาง
ครับ
เอาด้วยค่ะ
นะ
กิน
แม่เมียเขาหน่อย
อ่ะมื้อนี้ขึ้น ขอจบเท่านี้ก็เนาะพี่น้องเนาะ
อืม
โอ้ยบ๊ายบาย